สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระดีๆครับเคล็ดลับการใช้โทรศัพท์มือถือและความรู้ทั่วไปครับผมคุณผู้ชมฮะสำหรับวันนี้ฮะเรายังคงอยู่กับ Vivo v11i ครับผมที่ผมจะชวนคุณผู้ชมนะครับมาเร่งความเร็วของโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมโดยไม่ต้องดาวน์โหลดแอพพลิเคชันใดๆมาให้กวนหัวใจคุณผู้ชมเลยครับผมอันดับแรกฮะเข้าไปที่การตั้งค่านะครับที่เราวงไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผมคุณผู้ชมฮะพอคลิกการตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมทำการเลื่อนขึ้นมานะครับเลื่อนขึ้นมาฮะข้อดีของ vivo คือเขาไม่ซ่อนอะไรไว้เยอะฮะในเรื่องพวกนี้ครับผมจากนั้นคุณผู้ชมจะเจอคำว่า RAM นะครับ RAM ฮะ RAM ฮะและพื้นที่สำหรับเก็บข้อมูลครับผมเราคลิกเข้าไปดูเลยเนาะซึ่งตรงนี้ฮะเขาจะบอกรายละเอียดคุณผู้ชมไว้ว่าเจ้าโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับมี RAM นะฮะสามารถใช้ RAM มี RAM ให้ใช้อยู่4 กิกะไบต์นะครับพื้นที่ของโทรศัพท์มือถือทั้งหมดมีให้ใช้อยู่104 กิกะไบต์ครับผมพื้นที่ของ SD card ทั้งหมดมีอยู่ 15.92 ครับแล้วเหลือว่างให้ใช้อยู่ 4.77 กิกะไบต์ครับผมแล้วก็เป็นเรื่องยกเลิกการเชื่อมต่อ SD card format SD card ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เราจะคุยกันต่อไปนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะ ส่วนที่เราจะคุยกันต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องของแรมตรงนี้ล้วนๆเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะคลิกเข้าไปที่แรมตรงนี้ได้เลยนะครับผมเขาก็จะบอกคุณผู้ชมไว้ว่านะฮะแอปโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมนะครับมีพื้นที่ทั้งหมดอยู่4 กิกะไบต์ครับมีพื้นที่ให้ใช้อยู่ 1.04 กิกะไบต์นะฮะตรงนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปตกใจครับมันเป็นพื้นที่ของแรมนะฮะไม่ใช่พื้นที่ของหน่วยความจำโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมครับผมและคุณผู้ชมสังเกตได้นะฮะว่าตรงนี้นะครับเขามีพื้นที่ buffer อยู่254 เมกะไบต์แปลว่าอะไรไม่ต้องไปสนใจมันหรอกครับผม สิ่งที่คุณผู้ชมจำเป็นจะต้องทำนะครับคือการมาคลิกตรงนี้ฮะล้างตอนนี้ครับผมการล้างตรงนี้นะครับเขาจะทำการล้าง buffer ต่างๆนะครับจะล้าง สิ่งที่ไม่จำเป็นต่างๆออกจากโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมครับเช่นพวก cache อะไรต่างๆพวกนี้นะครับเขาจะทำการล้างครับคุณผู้ชมเพียงแค่มาคลิกตรงเจ้าล้างตอนนี้แค่นั้นเองครับผมโดยไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอพพลิเคชันใดๆมาเลยครับ ซึ่งหลังจากเราเคลียร์ไปเรียบร้อยนะครับกดตรงนี้ปั๊มนะฮะเขาก็จะเคลียร์แอพพลิเคชันปิดแอปทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ฮะคุณผู้ชมสังเกตพื้นที่ buffer นะครับที่มันลดน้อยลงนะครับตอนนี้ที่มันมีอยู่ 24.23 เมกะไบต์ตรงนี้ที่มันใช้อยู่นะครับเพราะว่าผมเองใช้แอพพลิเคชันบันทึกหน้าจอให้คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับทีนี้ฮะ ทั้ง cache ทั้งอะไรต่างๆที่เขาเคลียร์ให้นะครับถามว่าคุณผู้ชมจำเป็นต้องไปโหลดแอปพลิเคชันต่างๆมาเพื่อจะทำการเคลียร์เรื่องต่างๆเหล่านี้มาไหมจริงๆก็อยากจะตอบว่านะครับไม่ต้องก็ได้ฮะเพราะว่าแอพพลิเคชันต่างๆที่คุณผู้ชมจะดาวน์โหลดมานะครับอย่างที่ทราบนะฮะมันก็จะมีเรื่องของ โฆษณาอะไรมากวนใจเยอะแยะมากมายครับ เผลอๆก็โดนอะไรอ่ะมีโฆษณาเด้งขึ้นมา มีแอปอะไรเด้งขึ้นมาให้กวนใจอีกครับสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้ vivo ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับที่คุณผู้ชมสามารถใช้ได้อย่างง่ายดายที่สุดเลยครับสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้ vivo นะฮะคือการเปิดเมนูลัดขึ้นมานะครับ เจ้าเมนูลัดขึ้นมาสับนี่นะฮะสำหรับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่ใช้ Samsung หรือ Oppo ฮะจะชินกับการแตะข้างบนแล้วลากลงมาครับ แต่ในกรณีที่คุณผู้ชมใช้ vivo นะฮะจำเป็นจะต้องลากจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ ซึ่งพอเราลากขึ้นมาแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมจะเจอที่มุมซ้ายด้านล่างที่เขียนว่าเร่งความเร็วนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะแตะแล้วใช้เจ้าตัวนี้ได้เลยทันทีครับผม และเขาจะบอกว่าเขาเคลียร์แรมให้คุณผู้ชมเป็นพื้นที่อยู่ปริมาณเท่าไหร่ฮะแต่จะไม่ได้บอกรายละเอียดนอกเหนือไปกว่านั้นครับผมบอกแค่ว่าเฮ้ยฉันทำให้แกแล้วนะ จบครับผมกดทีเดียวจบครับ เราก็จะไม่มีอะไรมากวนใจคุณผู้ชมอีกต่อไปครับ ยกเว้นผมเนี่ยแหละฮะจะกวนใจคุณผู้ชมอยู่เป็นประจำทุกวันเที่ยงตรงและ2ทุ่มครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ ขอให้มีความสุขกับ Vivo v11 นะครับ สวัสดีครับ